ค่ะวันนี้พามาเที่ยว อะไรคะเจเน่กุดฤาษี
ฤาษีค่ะ
หนองบัวราย
จ้า
อยู่ที่ไหนคะอำเภออะไรเนี่ย
เรือ
อำเภอประโคนชัย
คนชัย
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ไป
ที่ท่องเที่ยวสนุก อืมโล่ง วันนี้สวยมากเลย
มาเที่ยวไหม
ฮะ
เป็นตาหน้ามาเที่ยวไหมที่นี่
เป็นตะหน้าอยู่ โอ้โหปราสาทเขานี่ ทำได้ดีมากเลย โอ้สวย กำลังสร้างใหม่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากเลยอลังการ
เอาหินนั้นเขาไว้ทำไมเขายังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
ยังยังค่ะยัง ยังไม่มีงบประมาณมาทำ
หินเก่านะคะเนี่ย
หินเก่า
นำเที่ยวเลยค่ะ
อืม อะไรค่ะ นี่มันจะถ่ายเฉย
<laughs>
ถ้าลองถ่ายไปเฉยเลย เป็นสมัยโบราณมาดึกดำบรรพ์
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
คือหินของปราสาท
ก่อประตู
จ้า ตูเก่า
ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย มันคือโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลสมัยขอม อยู่ที่ ตำบลจระเข้มาก บ้านหนองบัวลาย
นี่เป็น
สร้างขึ้นในพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ
สวยมากเลยนะน่าเที่ยวจริงๆอืมเย็น
น่าเที่ยวไหมคะที่นี่
เราไปกินอะไร เขากำลังสร้างใหม่
นำเที่ยวเลยค่ะ
ก็ทำความสะอาด
ใครทำความสะอาด อยู่ตรงตีนทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะ ใช่ไหม ตรงนี้จะมีโครงสร้างไม้นะคะเนี่ย งานโครงสร้างไม้ที่ทำเป็นประตูปิด ทางเข้า ตรงนี้คือบรรณาลัยค่ะ
ที่สร้างอะไรนี้
ตัวนี้คือกำแพงแก้ว ตัวนี้คือปางประธานค่ะ โรงพยาบาลขอมนะคะเนี่ย สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
มืดตึ๊บเลย
ฮะ
มืด
เข้าไปเลยค่ะ ตัวของปางประธาน
วงนี้คือ
คืออะไรคะข้างใน
คือที่มืด
ไม่มีที่ปกติจะมีรูปเคารพนะคะ แต่รูปเคารพได้หายไป ถูกโจรกรรมค่ะ บริเวณรอบๆของอาคาร
กำลังต้องมาตรงนี้
กำแพงแก้วนะคะเนี่ย มีสระน้ำ น่ามาเที่ยวนะคะเนี่ย
แต่คน
ฝั่งนี้คือบรรณาลัยนะคะ อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์แล้ว
สวยมาก
วันนี้นี่นิวพามาสำรวจนะคะ สำรวจปราสาทร้าง ปราสาทเก่า มากับคนสวยเจ๊เน่งค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
แสดงน้ำอยู่แต่ว่าเขาตัก
นี่คือหินที่เหลือนะคะ จากการก่อสร้างจากการบูรณะ หินที่เหลือค่ะ มีแท่นรูปเคารพด้วย ทำไมเขาไม่เอาไปไว้ข้างใน เนี่ย แท่นรูปเคารพเนี่ย
เขายังไม่ได้สร้างไงลูกกองไว้เฉยๆกองไว้
นี่ค่ะ กองหิน บาลายสระน้ำ
พวกพวกนี้เขายกมากเลยหนูต้อง
สระน้ำนะคะเนี่ย
ต้องใช้เครนยก
อโรคยาสารจะต้องมีสระน้ำประจำเทวสถานนะคะ น่าจะเป็นแท่นวางรูปเคารพ หรือเป็นสิ่งที่เคารพ
อันนี้ตรงวัน
แต่น่าจะหายไป เนี่ยค่ะ
ตรงวันแท่น
มีสอง สอง สองอัน ทำการบูรณะแล้วนะคะ นี่คือซากหิน ที่เหลือ
มันจัง มันจักเป็นเดือนหนึ่ง
ไปแล้วค่ะ